เฮ้ย ผ่านมาเนี่ย ผ่าน ผ่านมาเนี่ย
I'm looking at these waifus, they're looking like trash. I'm talking zero to a million, they are no fucking match. Under my bed, that's where I keep the hentai stash. And just like my waifu, my we gon' end this shit with the crash.
กราบสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map All Star Tower Defense ก็มันมีอัปเดตมา มันมีอัปเดตจากเมื่อวานมาเป็นอีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอ่อ จากจุดจุด spawn นะครับ เดินออกมาก็อยู่ อยู่น่าจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนี่ ต่อจากโหมดการทดสอบเนี่ย เดินมาเลี้ยวซ้ายมานี่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเลย นี่นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตัวตัวที่เราจะได้นะ ในการเล่นนะ จากการเล่นเล่นด่านในในนี้นะ จะเป็น candy ที่เราจะได้ อาโอฮิยินี่ สี่หมื่นห้าพัน ลูกอม แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น เอ่อ ชื่ออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็น สองหมื่น ลูกอม แล้วก็ สี่พัน ลูกอม แลกแคปซูลนะ นี่ตามนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไปลงเล่นในด่าน ก็จะมีมีดสั้น มีดาบ น่าจะเป็นคาตานะนะ ดาบคาตานะ แล้วก็ลูกปืนใหญ่ พัด หมัด คาถา แล้วก็ปืน เราสามารถ เราสามารถสุ่มได้ในนี้เลยนะ ใช้เพชรสุ่ม อันนี้ ห้าสิบ เพชรได้ common แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ uncommon ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กล่อง สามร้อย เพชร จะได้ uncommon หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rare สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ epic ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ กล่องนี้จะการันตีใน เอ่อ สุ่ม สิบ ครั้ง มีโอกาสได้ epic ไม่ใช่มีโอกาสสิ ได้ epic เลย หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะ epic คือสีม่วงนี้ สีม่วงอ่อน ก็ไล่ระดับก็คือ สีเขียว สี สีฟ้า สีม่วงอ่อน แล้วก็สี สี สีม่วงเข้ม นี่มันจะไล่อย่างนี้ ก็คือ สมมุติเราได้มีดสั้นมาสามอัน แล้วก็รวมกันจะ จะกลายเป็นสีฟ้า จากสีเขียวจะกลายเป็นสีฟ้า ใช้มีดสั้นสาม สามอัน แล้วก็สีฟ้า ต้องใช้ ต้องใช้สีฟ้าเนี่ยสามอัน ถึงจะรวมกันเป็นสีม่วงเข้ม แบบนี้ แล้วสีม่วงเข้มนี้ก็จะสามารถรวมกัน ก็จะกลายเป็นสี สีน่าจะ น่าจะสีส้มนะ น่าจะเป็นแบบ legend อะไรเงี้ย เพราะผมก็ยังไม่เคยมีเหมือนกันเนี่ย ผมมีแค่ถึงสีม่วงเข้ม ก็มันสามารถรวมกันได้นะ นี่ก็มันจะอาวุธเนี่ย มันต้องใช้ตามที่ตัวละครมันบอกนะ มันจะมีเขียนบอกอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยจะมีเขียนบอกอยู่ตรงนี้นี่ แต่ละตัวแต่ละตัวบอกไว้เลย ผมก็จะใช้เป็นนารูโตะหกดาว โกเทนคูดหกดาว อุซบห้าดาว แล้วก็จีนอส แต่ในด่านเนี่ย มันน่าจะลงได้แค่สามตัว เวลาลงผมก็จะลงสามตัวนี้นี่ ลงนารูโตะ โกเทนคูด แล้วก็อุซบ นี่ อุปกรณ์ก็คือมีดสั้น เอ่อ หมัด แล้วก็พัด นี่ แล้วก็นี่ครับ เอ่อ พัดเนี่ย ผมอัพห้าสิบเอ็ดเลย เพราะอันนี้เวลาอัพนะ ต้องใช้ ต้องใช้เพชรสีม่วง เพชรสีชมพูม่วงๆเนี่ย ในด่านเล่นแบบจะผ่านด่านเนี้ย ข้าง ข้างในเนี้ย ของที่ได้จากการลง ลงออฟอะ ที่ออฟ ออฟที่ฟาร์มเวลห้าสิบอะ อันเนี้ย มันจะใช้ต้องใช้ในการอัปเกรดด้วย อัปเกรดให้ดู ผมมีหรือเปล่า นี่นะ นี่นี่นี่ อ่านี่นี่ขึ้นละขึ้นละนี่จากสามสิบห้าเป็นสามสิบหก มันจะสามารถอัพได้ โอเค งั้นเราไปลงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ลงเลยนะครับ โอเค หน้าตาดาบมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ เป็นครึ่ง ครึ่งร้อนครึ่งเย็น นี่มันจะเป็น อันนี้คือด่านแรก จะเป็นตัวนี้เนี่ย แล้วก็แล้วก็กดวางได้เลยนี่ นารูโตะ นี่วางไว้ เห็นไหมมันจะตี นี่แล้วก็โกลเด้นคูด ตัวพัด แล้วก็ เนี่ยมันวางไม่ได้เนี่ยมันวางได้แค่สามตัวนะ นี่บอสมาแล้ว อันนี้คือบอสด่านสิบนะ แน่ น่าโกรธมาเชียว นี่คือบอสด่านสิบ มันจะไวๆอย่างนี้หน่อยนะ อันนี้ อันนี้คือ เรากดปุ๊บมันจะได้ เนี่ย มันจะ มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่ม damage มั้ง เป็น เป็นท่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผม ผมไม่แน่ใจ แต่พอกดปุ๊บอะ damage มันจะขึ้นมาแบบรัวๆเลย แบบทีเดียวแรงๆเลย เหมือนติดคีอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
เหมือนไม่รู้มันเป็น skill ของเนี่ย เวลาหลอดของ ของเอ่อตัวละครเราเต็มอะอย่างเงี้ย มันจะให้กดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่มันพอกดปุ๊บมันจะแรงมาก นี่หนึ่งตัวตอนนี้ก็สอง shard นะ สอง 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 shard ที่เอาไว้อัพนะ สอง shard ฮะ มันสุ่มเหรอ อันนี้ อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสุ่มหรือว่ามันอะไร อันนี้คือเราก็ยืน ยืน เอ เอฟ เค ไว้ได้เลยก็ได้นะ จนแบบประมาณสามสิบ สี่สิบก็ มากดด้วยนะ เวลาบอสมาอย่างเงี้ย มากดแบบว่ากด skill ที่มันให้กดอะ เพราะงั้น บอสไม่ตายนะ ก็บอสแต่ละด่านมันจะมีเวลาบอกอยู่ข้างบนนะ ว่า ถ้าหมดเวลานี้ก็คือเราก็คือเราก็แพ้เลย ถ้าหมดเวลาเราก็คือแพ้เลยอย่างเนี้ย ด่านสามสิบอะของผมอะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ด่านสี่สิบนี่เลยสิ ตียากมากด่านสามสิบ เอ้ยด่านสี่สิบ มันจะตีได้ยากมาก เลือดมันเยอะมากเลยอะ เร็ว มีสิทธิ์ผ่านนะเนี่ย ถ้าได้กด skill อีกอะ เออ สวย คุณซบที เริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย แต่ผมว่ากิจกรรมนี้มันก็ดีนะ ยืน เอ เอฟ เค ปล่อยไว้ พอเสร็จแล้วก็ไป ไปใหม่ ก็ได้ candy ก็ฟาร์มยาวๆเลยอะ คนที่เล่นฟาร์มมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วอะ อุปกรณ์ครั้งที่แล้วก็ ก็ ก็ ก็สามารถใช้ได้ candy ครั้งที่แล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้อีก ดีมากเลยนะ แบบมีคนได้แล้ว อาร์ โอ พี กับตัวในเรื่องนารูโตะอีกตัวหนึ่งอะ มีคนได้แล้วอะ ผมไม่ได้ฟาร์มไว้ครั้งที่แล้วอะ ผมแบบพอได้ เอ่อ ลูฟี่ไนท์แมร์ปุ๊บ แล้วก็เลิกเลย เฮ้ย ผ่านมาเนี่ย ผ่าน ผ่านมาเนี่ย เอ้า อยากวะ อ้าว บอสตาย แต่เวลาเนี่ย ผมเป็นอย่างเงี้ย คือต้องอัพ ต้องอัพเวลเพิ่มนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ก็เก็บสะสมไปจนนั่นแหละ ถึงได้ ถึง ถึง สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็จะได้ อาร์ โอ พี นะ แล้วก็พวก แล้วก็อีกตัวก็ สองหมื่น นารูโตะ โอ้โห เก็บ หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน เราต้องเก็บหกหมื่นห้าเลยนะ มันถือว่าเยอะมากเลยนะ ต้องเล่นทั้งวันเลยอะ โอ้เราไม่ตายก่อนเหรอ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปเล่นอีเวนต์ก็ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
Bro, bro, chill. That was too far.
語れない、眠れない、呪いれない、あなたの見てる。